ครับวันนี้ชมรมเพื่อนแท้แล้วก็รายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ทางช่องห้านะครับก็ได้รับมอบเตียงมาจากคุณแม่เจือจันทร์ นินปริสุทธิ์นะครับจากเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะครับให้ชมรมเพื่อนแท้ของเราเป็นสะพานบุญเพื่อจะส่งต่อให้กับนายแพทย์ปกป้องเสวตชนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ติดต่อเพื่อจะขอรับมอบเตียงหลังดังกล่าวนี้ไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาลเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลเล็กๆนะครับวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมอย่างยิ่งนะครับนอกจากครอบครัวของคุณแม่เจือจันทร์นินปริสุทธิ์แล้วก็คือพี่สรวุฒิมีคุณสมบัติของเราครับพี่สรวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนอมสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้มีส่วนร่วมเป็นสะพานบุญในการส่งต่อบุญในครั้งนี้ครับ
ครับทุกอาทิตย์ที่เราจัดส่งกันและทุกครั้งที่จัดส่ง ผมและคณะทุกคนมีความสุขมากเลยครับที่สามารถช่วยเหลือสังคมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมแล้วก็เรามอบให้แก่ผู้ที่ต้องการและผู้ ยากไร้ไม่มีโอกาสได้สิ่งของพวกนี้ซึ่งสิ่งสิ่งของพวกนี้เราบางครั้งก็ได้รับความสนับสนุนจาก ผู้ชมรายการและบางครั้งก็รวบรวมเงินจากเศษเงินของท่านที่ติปอยู่ในรถแท็กซี่เราก็รวมเงินกันทุกเดือนขาดเติมมาแล้วก็ซื้อเป็นเตียงซื้อทุกอย่างที่ท่านผู้ชมทางของรายการฟังชัดๆต้องการแล้วก็จัดให้ตลอดเลยครับพี่หนอมครับ
ครับเพราะว่านอกจากเตียงที่ได้รับบริจาคไปแล้วนะครับรถเข็นวีลแชร์ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางชมรมโดยผู้ใหญ่ใจดีพี่สรวุฒิมีคุณสมบัติได้จัดให้นี่คือของใหม่ทั้งหมดเลย
ครับของแกะกล่องหมดเลยครับแล้ววันนี้เราก็ มีความยินดีที่จะส่งเตียง
ครับ
ฮะโดยได้รับมอบจากผู้ชมรายการไปที่โรงพยาบาลทุ่งสงนครศรีธรรมราชโดยขอขออนุญาตครับโรงพยาบาลทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยนายแพทย์ปกป้องเสวตชนะสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ขอมาครับ
ครับแล้วก็วันนี้นอกจากเตียงแล้วเราก็จะส่งวีลแชร์ไปให้ด้วยนะที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็แน่นอนครับเรามีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งคุณบัณฑิตนิสัยดีสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทขนส่งทั่วภาคใต้นะครับบริษัท ที บี Part Express นะครับ
ไปทั่วไปวันตะวันออกด้วยครับ
วันนี้ ภาคตะวันออกด้วย
แล้วก็ในทั่วกรุงเทพปริมณฑลครับ
ขนส่งทั่วภาคใต้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางปริมณฑลกรุงเทพ
ไปปริมณฑ ล ครับผม
นะครับขนส่งวันนี้รับอาสาส่งให้ฟรี
ครับผม
ทำไมถึงส่งฟรีล่ะครับ
เพราะได้ช่วยคนทำบุญ ให้คนยากไร้ก็เหมือนก็เราธุรกิจเราได้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ
รับอาสาส่งถึงโรงพยาบาล
ส่งให้ถึงที่พรุ่งนี้ถึงเลยครับ
โอ้โหนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยสิครับ
ขอบคุณพี่ที่มีส่วนร่วมครับ
ครับนี่แหละครับเราได้เตียงจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่สรวุฒิชมรมพี่สมพงษ์สวัสดิศกแล้วก็เพื่อนๆชมรมทุกคนเนาะแล้วก็เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้และช่องห้าก็ต้องขอบคุณทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ได้ทำให้เกิดสิ่งดีๆแบบนี้ทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับพี่สรวุฒิครับ
ครับผม ครับ
ครับใช่ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
จากรายการ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือช่องห้ารวมใจฟังชัดๆถนอมจัดให้ช่องห้า